ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยกันนะครับ วันนี้ผมมี item ใหม่มาอีกแล้วนะครับ สั่งจาก Shopee มานะครับมาแกะกล่องแล้วก็จะมาลอง test ดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน ผมสั่งเจ้า Ulanzi Vlog นะครับ สั่งจาก Shopee ครับ ซื้อเอง review เองอีกแล้วครับผม น่าจะมาจากจีนนะ ดูในกล่อง ราคานะครับ 210 บาทนะครับ นี่ครับหน้าตา มันจะเป็นกระจกสะท้อนนะครับ กับกล้อง mirrorless นะครับ ไปลองแกะดู ข้างในมีอะไรบ้าง ว้าว มีถุงนะครับ ถุงหนัง ก็ ข้างใน ไม่มีอะไรก็ทิ้งไป สติ๊กเกอร์นะครับ <coughs> ยูลิกนะครับ Ulanzi แล้วก็ น่าจะเป็นคูปองส่วนลดนะครับ ไป นี่ครับ พระเอกของเรา สวยงาม มีถุงให้ด้วยครับ มันเป็นกระจกนะ พลาสติก นะ พอใช้งานได้ครับ <coughs> น่าจะแข็งแรงอยู่ครับ นี่เราต้องแกะตรงนี้ออกก่อน มับเข้าให้ นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับทุกท่าน เห็นไหมครับ มีฮอตชูให้ใส่ข้างบนนะครับ อันนี้ติดที่ตัวกล้องเรานะครับ ผมจะลองเอากล้องมาติดดูนะครับ นี่ ผมมีเจ้าตัวนี้ <coughs> Sony a6000 นะครับ จะลองติด ไอ้นี่ดู ก็ตัวนี้ใส่เข้าไป มันก็หมุนนะครับ ตัวนี้ จึ๊บจึ๊บ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลองเปิดดูครับ นี่นะ มันจะเป็นอย่างนี้ เวลาถ่าย โอ้แจ่มเลย ต้องทำตั้งอย่างนี้นะครับ ภาพมันจะพอดีเลยนะครับ นี่ครับ เวลาใช้ก็อย่างนี้ครับ นี่ ง่ายขึ้นเยอะ ก็สำหรับกล้องที่มันพับจอขึ้นถึงด้านบนไม่ได้นะครับ นะครับ ผมซื้อมา เพราะว่า เนี่ยครับ เวลาที่ผมถ่ายตัวเองเนี่ยแหละ มันจอมันพับขึ้นข้างบนไม่ได้นะครับ ในตัวนี้นะครับ Sony a6000 นะครับ มัน ลำบากนะครับ เวลาถ่ายตัวเองนะครับ ก็เลย เลื่อนหาดูในเว็บดูแล้วเจอเจ้าตัวนี้ครับ ก็เลย ลองสั่งมาดูนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคเลยนะ เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้ครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า มันจะพอดีเลยนะครับ แจ่ม แจ่มเลย ถือว่าไม่ใหญ่นะครับ นิดเดียว ช่วยอำนวยความสะดวกของงานเรานะ ก็โอเคครับ จบการ review เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ รอติดตามแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยเลยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ